สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตามจนเจอวันนี้เจอกันแล้วคนนอนหน้าฝันแม่นขนาด
สวัสดีครับ
งวดที่แล้วทวนความฝันเลยค่ะงวดที่แล้ว
จ้าฝันว่า อั่น น้องน้ำทิพย์มาเขียนเลขให้จ้ะ
ตัวไหนค่ะ
เลาเขียนให้ อั่น สามตัวก็172แล้วก็38คูณ38จ้ะ
คือมือเดี๋ยว
ก็เลยลองไปคูณเบิง
อืม
จ้า
ได้1444
จ้า
ฝันแม่นอยู่เลยค่ะ เข้ามาจากงวดล่ะค่ะ
บ่รู้ว่าจักงวดแล้ว แต่ว่า อั่น หนูก็ฝันอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ
โอ
จำบ่ได้ดอกว่าเจ้าของฝันได้จักงวดแล้ว
้
โอ้
โอ้
เพราะว่าก็มี
ไปนับ
จนจำบ่ได้
แต่อั่นบอกเพิ่น
เขาสามงวดติดแล้วก็หยุดงวดหนึ่ง
บอกแล้วก็บ่ได้จำ
เข้าสามงวดแล้ว
แล้วก็มาเข้าอีกงวดนี้ครับ
หยุดงวดหนึ่ง โอ้ 14คือ
โอ้
ถือว่าสี่งวดแล้วนะครับผม
เต็มๆเลย อืม
จ้า
ฝันแม่นอยู่เด้เนาะ
ฝันแม่นอยู่
งวดที่แล้วนี่14ได้เน้นๆเลยนะครับผม
จ้า
โอ้
บัดนี้ อั่น เมื่อคืนนี้หนูก็ฝัน
อ๋อฝันแล้ว
เลขออกแล้วมื้อหนึ่งมาหนูก็ฝัน
ต่องวดเลย
จ้า
ต่องวดเลยนะครับผม
ว่าฝั
ปกติจะฝันแบบนี้ล่ะจ้ะ
นสองคืนติดเลยเนาะ
จ้า
ฝันคือเก่านี่บ่
โอ้
ฝันว่า อั่น ไป อั่น หม้องใดนี่ล่ะกับแอดใหม่ แต่ว่าขี่รถแอดการ์ไป ไปสองคนจ้ะ
ค่ะ
ไปแล้วก็ย่างลงรถ หนูนี่ย่างก่อนแอดใหม่ หนูนี่ย่างก่อน แอดใหม่ย่างนำก้น บัดนี้มีเด็กผู้ชายผู้หนึ่ง เพิ่นก็ใหญ่แล้วล่ะ ประมาณอายุประมาณ ป. 5 ป. 6 นี่ล่ะจ้ะ เพิ่นก็ถือมีดนำก้นแอดใหม่มา
อืม
อืม
มีดอิโต้จ้ะ ถือมาหนูย่างก่อนแอดใหม่ หนูก็บ่ได้สนใจแอดใหม่เนาะ
ค่ะ
บัดนี้หนูเลยหันหลังกลับมาเบิ่งอีก เด็กน้อยคนนั้นน่ะ เอามีดฟันขาแอดใหม่แหมจ้ะ ฟันขาขาดเลย
อืม
แต่ว่าบ่มีเลือด
อืม
ฟันขาขาดเลยข้างหนึ่ง แต่ว่าบ่มีเลือด หนูก็ไปซมแอดใหม่ขึ้น
อืม
จ้ะ คืนแรกที่หนูฝัน เด็กน้อยผู้ชายนั่นล่ะ มาฟันขาแอดใหม่
อืมเป็นเด็กน้อยมาฟันขาแอดใหม่เนาะค่ะ
จ้ะ ฟันแล้วแอดใหม่ก็ล้มลง หนูก็ไปจับแอดใหม่ขึ้น ไปยกแอดใหม่ขึ้น
อืม
นั่นล่ะจ้ะ
ขึ้นสองนะครับ
ขาขาดไปข้างนึงเลย
จ้ะ แต่ว่าบ่มีเลือด
อืม
ขาแข้งเพิ่นน่ะขาด
ฝันแต่ฝัน
ขาแข้งเพิ่นก็ขาดไปเลย
ขาขาดบ่มีเลือดนะครับ
แต่ว่าตอนไปนี่ขี่รถแอดการ์
จ้า รถแอดการ์
ทะเบียนหยังล่ะค่ะทะเบียนรถ
บ่แม่น6322บ่จ้ะ
โอ
โอ้
้
ผู้ใดเป็นคนขับ
มันบ่มีคนขับเดะ แต่ว่าในความฝันน่ะ ฝันว่าขี่รถแอดการ์ไป
อืม
บ่มีคนขับ
บ่มีคนขับนะครับ
จ้ะ
บ่มีคนขับ
บอกมีคนขับนะครับ
จ้ะ
ทะเบียนรถย้ำทะเบียนรถอีกทีนะครับผม
6322จ้ะ
322นะครับผม
6322
จ้ะ
แอดใหม่เพิ่นอายุเท่าใดค่ะ
เท่าใดรึค่ะ
แอดไม่23ครับผม
โอ้
อืม
อยู่ในนั้นหมดเลย
223 อยู่ในนั้นหมด
23
23
เลย
โอ้
แอดใหม่อายุ23
จ้ะ
วันนี้ฟันขาขาดตีเป็นตัวใดค่ะ
ฟันขาขาดตัวใดล่ะ หนูก็บ่รู้คือกันเดะ
ตีซอยกันเนาะค่ะ
จ้ะ
แปรซอยกันนะครับผม
หนูก็บ่รู้คือกันว่าตัวใด
คือสิเป็นอายุกับประจักษ์เนาะ
ฟันขาแอดไม่ขาด
จ้ะ
ใช่
จ้ะ
โอ้อายุแล้ว
เด็กเด็กฟันขาขาดเลยขาหลุดออกเลย
เด็กผู้ชาย
ก็ขึ้นลงเอาเนาะขาแหมขามันต่ำสิบ่อยู่ล่างซะบ่
จ้ะ ขาเพิ่นนี่ล่ะขาแข้งเพิ่นนี่ล่ะขาดไปเลยแต่ว่าบ่
อืม
อายุ 23 ปี
มีเลือด
คืนที่สองครับผม
คืนที่สองหนูก็ฝันว่าอั่น ไปนี่ล่ะไปแต่ว่ามันไปโฮมงานบวชเขาเจ้าแหมจ้ะ ไปก็ไปรถแอดอัดกาคือเก่า
ได้
อืม
ตอนหนูไปนะ
นั่งรถแอดก้าอีก
จ้า บัดนี้หนูไปแล้วหนูก็ยืนอยู่จั่งซี้ล่ะเขาเจ้าก็เลยว่าไปแม่เขาเจ้ามีโรงทานพากันไปกินโรงทานเขาเจ้าบอกหนูไปกับอั่นแอดใหม่น่ะหนูก็ย่างไปบัดนี้เขาเจ้าก็โปรยทานมา
ค่ะ
หนูก็ไปเก็บเหรียญที่เพิ่นโปรยทานมาน่ะนั่นล่ะจ้ะ
อืม
มีคนบ่มีคนแย่งเดะแต่ว่าหลายหลายต่างคนก็ต่างเก็บบ่มีผู้ใดแย่งของไผ หนูก็เก็บได้หลายอยู่ กับแอดใหม่หนูก็ย่างย่างไปบัดนี้เก็บไป ไปเลยไปพ้อเงิน40 บาท มันแนบกันอยู่ ดินน่ะจ้ะหนูก็เลยจับหยิบขึ้นมาหนูว่าเงินผู้ใด แอดใหม่ก็เลยว่าบ่แม่นเงินเขาเจ้าบ่ลองเอาให้เขาเจ้าไปถามเบิ่งดูว่าเงินผู้ใด หนูก็เลยยื่นให้ผู้หญิงคนนั้น มันก็เลยว่าเอ้า เลขอยู่เงินน่ะ มันคือเป็น46บ่แม่นมันสิออกตัวเก่าบ่เขาเจ้าว่าจั่งซี้แหมจ้ะ
เลขอยู่เงินตัวใดเหรอคะ
อืม
เพิ่นว่า46จ้ะ
46
เนี่ยนะครับ
จ้ะ
เป็นตัวเลขออกมาแล้วนะครับผม ดูได้เงิน
จ้ะใบซาวสองใบมันแนบกันอยู่หนูก็เลยจับขึ้น เพราะว่าหนูก็เก็บเหรียญโปรยทานไปเรื่อยๆแล้วมันไปพ้อแหมจ้ะ
46คือเลขอยู่ในเงินเนาะค่ะ
จ้ะ จ้ะ
เงิน20 บาทเนี่ยใจกัน40 บาท
อืม
แยกใส่กัน
40 บาท
หนูก็เลยเอาให้เขาเจ้าน่ะหนูเลยว่าอันนี้เงินผู้ใดจ้าหนูว่า
แล้วก็ สองใบ ก็ต้องสองใบสักที
ครับ
<laughs> มันสองใบเนาะ
ลองแปล
จ้ะ
เออ
นำกัน แปลช่วยกันนะครับผม
แปรซอยกันค่ะ
40 กับ 46เนาะ
จ้ะ
4046 ผู้หญิง
40 46
มีแต่ผู้หญิงไปนำกันนะครับผม
23
จ้ะ
4046
4046ทะเบียนรถที่ขี่ไปนี่ของแอดการ์นี่6322
จ้ะ
ถือว่าเป็นเลขสวยอยู่เด้เนาะ
งวดก่อนซื้อสิมาออกงวดนี้
จ้ะ
คนนอนนามักตัวใดล่ะค่ะบัดนี้
สิหงายท้องนะครับ
สิบ่46นี่บ่จ้า
มันสัตว์เลยเห็นบ่
จ้าเพราะว่าเพิ่นบอกว่า46บ่แม่นมันสิออกตัวเก่าบ่เพิ่นว่าจั่งซี้แหมหนูเอาให้
อื
อื
เงินให้เพิ่นน่ะ
ม
ม
เลขในเงินนะครับเลขอยู่ในเงิน
เลขในเงิน 46
จ้า46กับนี่ล่ะบ่แม่นทะเบียนรถแอดการ์นำบ่เพราะว่าหนูก็ฝันเห็นสองคืนติดเลยเดะ
ค่ะ
ทะเบียนรถแอดการ์ขี่รถแอดการ์ไป
ไอ้คนนอนนาฝันแม่นเนาะค่ะ งวดที่แล้ว14เต็มเต็มเลย
จ้า
เข้ามาแล้วสะสี่งวดหลุดงวดหนึ่ง
จ้า จ้า
ถือว่าฝันแม่นอยู่เด้ เนาะ ฝันเป็นออก สำหรับคนนอนนา ขอให้ได้บอกออกแน่นอน46เลขอยู่เงิน46ค่ะฝันเมื่อคืนสองคืนซ้อน
จ้า จ้า
เท่านี้แล้วเนาะกับทะเบียนรถนี่
ค่ะ
จ้า
ทะเบียนด้วยนะครับผมสำหรับเลขที่ได้นะครับผม
ก็ทะเบียนรถแม่นบ่
6322
ค่ะทะเบียนรถ6322 46คือเงิน
32อายุของแอดไมค์นะครับผม23นะครับบ่แม่น32นะครับผม
<laughs> 23
เจ้
23
อันนี้ค่ะนะ
23 ครับผม32นี่เป็นเอื้อยแอดกาแล้ว
เอาแค่นั้นออกกัน เจ้เอาไหม
อันนี้เอาไม่ค่ะ
เอาบ่เนี่ยบ่เนี่ยเดี๋ยว
23
23
โตกลับเด้
กับ
จะเอาใหม่
โตกลับ
ตัวกลับตัวกลับ
ตัวกลับนะครับผม
โตกลับนะครับผม เดี๋ยวรอจักน้อยนะครับพอดีกล้องไลน์นะครับค่อยๆหันไปนะครับผม6322 23 40 แล้วก็ 46นะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม
เตรียมแคปหน้าจอนะคะ
กันลงกันลืมกันพลาดเนาะ
กลับด้วยนะคะทะเบียนรถนี่ให้ตัดเลนพร้อมบ่ค่ะ
จ้าตัดเลนนำจ้า
มักตัวใดตัดเอาในทะเบียนรถ 6322เอ้ามาตรงกันอายุแอดไม่แท้
จ้า
แอดไม่เด็ก 23
22 23เนาะ
ทะเบียนรถกับ32แหม
เออ
เอาพิจารณาเป็นแนวทางเด้อพี่น้อง เพิ่นกับฝันแม่นอยู่เด้
สำหรับคนนอนนานี่มักตัวใดค่ะเน้นเน้นอีกจักให้ FC จักหน่อยนะเน้นอีกจักรอบหนึง
มักนี่ล่ะจ้าที่ว่าเพิ่นบอกเลขอยู่ในเงิน
ลืมกดกล้อง
อ๋อมา
46
46
46นะครับผม
จ้า
วงกลมไว้แล้วนะครับผม
วงกลมให้เรียบร้อยนะครับผม
งวดที่แล้ว14เต็มๆเนาะค่ะสำหรับคน
บรรยากาศให้รับชมกันแบบ
เอียงมาทาง
นอน
สดๆกัน
นี้จัก
นา
เลย
หน่อยแน่
ค่ะ
นะครับผม
อันคนนอนนา ลืมกดกล้องบ่หัน
แล้ว ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์
พี่น้อง
อันใดก็จ้า
ครับ
ค่ะก็เป็นแนวทางของพี่นอนนาเนาะค่ะ เลขก็ต่องวดไปแล้วเนาะค่ะหลังจาก14งวดที่แล้วเขาเต็มๆเนาะค่ะทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องน้ำเด้อจ้าทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ